สวัสดีครับ อยู่กับผมเสกสล็อตอีกเช่นเคยนะฮะ หลังจากที่เมื่อวานนะครับผมได้ทำคลิป300 เล่นอะไรดี นะ ก็คือผมได้แนะนำเกม Panda Hip Hop ไป Hip Hop Panda ไปนะครับผม ก็ได้แนะนำรายละเอียดคร่าวๆนะครับให้ ได้ฟังกันละ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ฮะเหมือนเดิมก็คือ พาทุนมานิดหน่อย300กว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูว่า Hip Hop Panda เนี่ย มันน่าเล่นจริงๆไหมนะฮะเมื่อวานก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะเมื่อวานเป็นการ test นะฮะลองเฉยๆนะไม่ได้หวังอะไรกำไรสักเท่าไหร่นะฮะได้กำไรนิดหน่อยก็พอแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่นแบบจริงจังเลยนะเพื่อนๆก็คือ จะเล่นให้ดูนั่นแหละนะครับว่าเกม Hip Hop Panda เนี่ยมันน่าเล่นยังไงนะครับผมเช่นเคยครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์นะฮะช่องเสกสล็อตด้วยนะมีอะไรชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกกันไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวหาเกมไปเข้ากันเลยนะจ๊ะ มาครับผมอยู่กันในเกมแล้วนะก็อันนี้เล่นค้างไว้นะฮะที่ bet 18ก็จะต่อกันเลย ก็ เกมนี้เนี่ยนะฮะจะไม่เหมือนเกมอื่นตรงที่ว่า ถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยผมจะแนะนำให้ bet ที่ต่ำสุดนะครับผมบาท2บาทอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าสำหรับเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ ลายมันน้อยกว่าเกมอื่นนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่ามันจะแตกง่ายกว่าเกมอื่น ค่อนข้างมากนะฮะแต่ค่อนข้างถี่ค่อนข้างบ่อยนะนี่อย่างนี้นะก็ผมก็จะเริ่มจาก bet 18 บาทก็แล้วกันนะครับ มา เทคนิคเกมนี้ก็ไม่ยากฮะอย่ากด auto นะฮะ ได้เคยบอกกันไปแล้วเห็นไหมอย่ากด auto นะบอกไปแล้วเมื่อวานนะครับก็เดี๋ยวนี้กดเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะ กดมือก็เร็วได้นะครับเพราะว่าถ้าภาพเกมมัน smooth ถ้าเน็ตเราดีเนี่ยกดมือก็ได้นะครับผม อาจจะแบบนี่วายมา2ตัว อาจจะ นี่เจ็บ โอ้โหระเบิดตรงกลาง reset หมดเลยฮะ เรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ free spin มาแล้วนะครับผมนี่ก๋วยเตี๋ยวไป คือวาย2ตัวว่ะ นี่ไง ผมบอกแล้วมันแตกดีมากนะฮะเพื่อน ก็คือเกมนี้มันเนี่ยอย่างเงี้ยฮะมันเข้าง่ายนะฮะ free spin แค่ตัวเดียวเพื่อน ช่องคำนวณก็มีแค่9ช่องนะฮะแค่ติดกัน3ช่องก็ได้แล้วอ่ะ นะฮะ ได้ทุกทิศทางด้วยนะครับแค่ติดกันนะ แนวทะแยงแนวตรงได้หมด อ่ะเริ่มต้นมาไม่กี่นาทีก็ตอนนี้ชนะมานิดหน่อยเดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet นะฮะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะขอทุนเราเพิ่มเนี่ยเราก็เพิ่ม bet นิดนึงเพราะว่าส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มั่นใจในมืออ่ะมือดีอ่ะมือดีอ่ะเข้าใจไหม กดเองกดเรื่อยๆนะฮะไม่ต้อง auto ถือว่ามือดีอ่ะล้างมือให้เรียบร้อยนะฮะก่อนมาเล่น ไปดูกันนะฮะที่ bet 30จะเป็นยังไงนะ ก็หน้าตักเกมนี้ก็จะนี่คำนวณเรื่อยๆนะหน้าตักได้เคหน้าตักมันจะลดลงนิดนึงถ้าช่วงที่มันไม่แตกเลยนะครับแต่ว่า นี่วายตรงกลางว่ะอย่าไปกังวลนะสำหรับผมผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะคะ ก็คือถ้าเสียผมก็ค่อยเพิ่มทุนเข้าไปเล่นก็ได้นะแต่ถ้าทุนน้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าถ้าทุนน้อย300 400นะฮะทุนที่เพื่อนๆจับต้องได้เพื่อนๆทำได้ทำตามได้เนี่ย ควรทำยังไงนะครับผม ไปเรื่อยๆนะ30เดี๋ยวนี่ได้เบอร์รี่ต่อนะฮะ นี่ได้วายด้วย มีระเบิดมาแล้วนะครับยังไงเราน่าจะได้ลุ้นต่ออีกนิดหน่อย2ลูกว่ะ ได้เคดอกนี้ไปนะฮะนี่ได้7มีระเบิดอีกลูกหนึ่ง ไป วายว่ะ เห็นไหมเพื่อนมันคำนวณแล้วก็ตัวที่คำนวณแล้วมันจะหายนะนี่ เข้า free spin อีกแล้วนะฮะ เข้าตลอดเข้าบ่อยมากๆนะครับมาตลอดมาแบบไม่ทิ้งช่วงเลย ถึงแม้ว่าในบางครั้ง free spin เนี่ยแบบเนี้ยนะฮะ free spin เราจะไม่ได้อะไรเลยนะฮะแต่เกมนี้มันไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอาศัยคำนวณไปเรื่อยๆนะฮะ combo ไปเดี๋ยวผมเพิ่ม bet เป็น42ก็แล้วกันนะเพิ่มไป42เลยทุนเราค่อนข้างได้ละกดได้หลายครั้งอยู่นะฮะกดไปเรื่อยๆครับลองดูกันมา มีหมุนนานด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรจะบอกว่าห้ามลอกเลียนแบบก็ไม่ได้นะฮะเพราะมันต้องเลียนแบบจริงๆนะเพื่อนนะผมว่านะเพราะว่าเทคนิคการเล่นนี้เนี่ยมันใครๆก็ทำได้นะครับอาจจะเริ่มที่ทุนน้อยๆก่อนนะโอ้ระเบิดดอกนี้ปึ้มไป โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียวๆหน่อยนะฮะกดแพงก็เสียวๆหน่อยนี่ เบอร์รี่มา เบอร์รี่มาโอ้ย ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนี่สี่แฉก ขอเคมานี่ได้เคว่ะเบอร์รี่ว่าไง เบอร์รี่อ๋อ ไปครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ซาลาเปาเจว่าไง ตุ้ม ได้เคได้เบอร์รี่ ยังไงต่อล่ะ มันจะช้านิดนึงช่วงนี้นะได้วายครับซาลาเปานะเจว่าไง ได้วายแล้วก็ได้ free spin นะฮะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า free spin ที่42 บาทจะเป็นยังไงนะ จะเกลืออีกหรือเปล่า นี่ได้เบอร์รี่ว่ะสวยงาม7ว่าไง7 7ไม่มาว่ะ เหลืออีกหนึ่งครั้ง โอ้โหได้ Q มาดอกนี้ แตงโม A Y โอ้โห โอเคไม่เป็นไรนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ free spin 3ครั้งก็จะไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรมากมายเท่าไหร่ เนี่ยแต่ก็เล่นไปอย่างเงี้ยฮะเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันต้องมี combo ชุดใหญ่ให้เราสักชุดหนึ่งแหละผมว่านะเพื่อนๆนะ คือถ้าเราไม่ได้ชุดใหญ่เราก็จะไม่เลิกถูกไหมฮะผมก็เหมือนกัน มาเจมา วายว่ะ ยังไงต่อโอ้โห วายดอกนี้ได้อะไรบ้าง AK ได้วายตรงกลางสุดยอดมากดอกนี้คำนวณรอบจอเลยฮะได้ทุกสัญลักษณ์298ว่ะ นี่ได้วายต่อครับ reset ไป โอ้โห Y มาไม่ได้นะ เสียดายเสียดายเบอร์รี่ Q Q Q โอ้ Y มาแทน อะไรอีกอะไรได้อีกโอ้โห โอ้โห อุ้ยหมุนนานด้วยอ่ะเพื่อนสงสัยเน็ตจะ drop นะ โอ้ยอย่าหมุนนานสิครับแหม่เสียวนะ โอ้โห ไปฮะไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะฮะอย่าลืมนะฮะว่าเราเอาทุนมา300กว่าบาทนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะ bet สูงๆนิดนึงได้ นะฮะได้หลายครั้งด้วย เอมาเอมา เอมาฮะ J ต่อแล้วขอ J แล้วกัน J มาฮะ เป็นอะไรได้อีกล่ะ แถวกลางไม่รู้อะไรนี่ได้แตงโมกับ Y แทนนะ โอเค นะฮะคำนวณเรื่อยๆฮะ มาหน่อย ได้ J ดอกนี้เบอร์รี่ว่าไง ไม่มานะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกินน้ำสักครู่นะฮะ กดไปเรื่อยๆนะระหว่างนี้นะปากกินน้ำแต่มือยังไม่หยุดนะฮะเบอร์รี่มา เข้า free spin แล้วนะฮะ เข้าบ่อยนะฮะเกมนี้นะ นี่นะฮะมันน่าเล่นยังไงก็มันเข้า free spin บ่อยนะครับนวลก็ดีไม่ค่อยแพ้ด้วยนะได้เจมาแล้วได้เบอร์รี่ไหม เบอร์รี่มาฮะ ได้อะไรอีกบ้าง แตงโมล่ะ โอ้โหค้างแบบนี้คือยังไงฮะ โอ้โหแตงโมมากับ free spin อีก3ครั้งนะครับผม ไป ได้ Q ครับ A ว่าไง A ว่าไง ระเบิดไปกันเป็น J ก็แล้วกัน J คูณ5มา J คูณ5โอ้โห J คูณ5ว่ะ <laughs> ยังไงล่ะระเบิดไป คุยกันต่อโอ้โหซาลาเปา7เบอร์รี่แล้วก็ free spin อีก3ครั้งนะฮะแตงโมหน่อยโอเคระเบิดตรงกลาง reset ทั้งหน้าจอได้เบอร์รี่ดอกนี้ยังไง free spin เพิ่มมาอีก3นะฮะ Y ก็มาตรงกลางจอด้วยเพื่อน ได้ถ้วยบะหมี่แล้วนะ ได้ถ้วยบะหมี่ว่ะ ว่าไงต่อว่าไงได้เบอร์รี่ ต่อเนื่องกันไปแตงโมล่ะแตงโมโอเคบวก free spin อีก6ครั้งนะครับผมกี่ครั้งแล้วไม่ทราบจริงๆได้ต่อเนื่องกันด้วย J Q กับ A ว่าไง ไม่มีนะ ยังไง ได้ J ครับ J แนวทะแยง ซาลาเปามาเบอร์รี่ก็ได้ โอเคได้ Y มาเป็นเชื่อมเบอร์รี่นะ ระเบิดไป ตูม โอเคบวก free spin อีก3รอบ ยังไงล่ะทีเนี้ย เบอร์รี่ว่ะ อะไรต่อล่ะครับระเบิดไปได้ซาลาเปาไหม วงวายกลางจออีกแล้วนะเพื่อนคำนวณไป4สัญลักษณ์เลยทีเดียวนะฮะ 2,000 กว่าแล้วครับผม 2,000 กว่าระเบิดกลางจอทั้ง reset ทั้งกระดานนะ เอา free spin อีก3รอบเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะเพื่อนนะโอ้โหยาวนานเหลือเกิน แพนด้าเด้งพุงใหญ่เลยฮะ A คำนวณมา Q คำนวณมาฮะ มีอะไรต่ออีกบ้างโอ้โห Y 2ตัวติดกันแบบนี้นะครับผมคำนวณทุกสัญลักษณ์ในหน้าจอเลยนะ ตอนนี้โบนัสเราดีดไป 3,000 กว่าบาทแล้ว กับเหลืออีก10 ครั้ง 11 ครั้งโอ้โหระเบิดกลางจออีกแล้วครับเพื่อนๆ โอเคเบอร์รี่ครับ K ติดกันโอ้โหระเบิดหายหมด อ๋อยังสิต้องลุ้นตกลงมาก่อนนะน่าจะได้ K สักรอบนี่ได้ K แล้วก็ได้ free spin นะฮะ ถ้วยบะหมี่มาหน่อย ก่อนจะ reset ต้องเอาให้คุ้มนะครับโอ้โห Y มาแทนว่ะ เอาโห7 7 Y ยังไงล่ะ คำนวณก่อนเว้ย เจว่ะ ซาลาเปาดอกนี้ขอหน่อยซาลาเปา โอเคคำนวณโอ้โห free spin เพิ่มอีก6ครั้งเพื่อนๆนะครับผมแหมมันเสียดายที่ free spin มันยังไม่หายไปนะ ตอนนี้เงินเรามา 6,000 กว่าแล้วนะได้ J ว่ะดอกนี้ A ว่าไงซาลาเปาว่าไง ได้ A ไปคำนวณต่อไหมซาลาเปามาหน่อย โอ้โหได้ A ว่ะ ไหลไปยาวๆต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะฮะตุ้ม Q ว่าไง J ก็ได้โอเคเลย reset โอ้ยระเบิดอีกแล้ว นี่มันผู้ก่อการร้ายชัดๆนะฮะ Q มาฮะ โอ้ยอย่างเงียบสิลูกเอาอีกA มาได้ J ด้วย Q ว่าไง โอ้โหได้ free spin อีก3ครั้ง กี่ครั้งไปแล้วครับผม โอ้โห บ้าแล้ว นี่เราอยู่ในฟังก์ชัน free spin ของเกม Hip Hop Panda นะฮะโอ้โห กี่ครั้งแล้วเนี่ย20-30 ครั้งแล้วนะผมว่านะ ไม่ได้นับเลยว่ะ ซาลาเปา A มา Q มา Y มาว่ะเชื่อม A เชื่อม Q ยังไงต่อโอ้โหดนตรีมันมากนะฮะช่วงนี้โอ้โหเบอร์ดี้4ลูกครับ โอ้ระเบิดมา J ตรงกลาง Y ก็ได้โอ้โห free spin อีก3รอบ พระเจ้าอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห เท่าไหร่แล้วไม่รู้ซาลาเปามา A มา J มาระเบิดหายหมดเลย ระเบิดอีกรอบหนึ่ง โอ้โหระเบิด reset กลางจอ โอ้โห Q มาครับต่อเนื่องกันไป 7,000 กว่าแล้วตอนนี้นะฮะ โอ้โห โอ้โห Y กับซาลาเปา มีอะไรต่อบ้างได้ Y กับ K นิดหน่อยฮะ ไอ้หือ Y มาไม่ได้ละได้ J ดอกนี้ A ว่าไง A ว่าไง A เบอร์รี่ล่ะโอ้โห โอ้ยเหลืออีก3ครั้งเพื่อนๆเหลืออีก2ครั้งเบอร์รี่แตกไปคูณ5 1,700 1,700แล้วได้ Y เป็น Q ดอกนี้ ระเบิดมารอแล้วนะฮะระเบิดมารอแล้วก็จัดไประเบิดกลางจออีกครั้งหนึ่ง เบอร์รี่ไป K ว่าไงระเบิดรออีกแล้วนะฮะ K มาฮะ ระเบิดที่มุมจอโอ้โห Y 2ตัวดอกนี้ว่ายังไงโอ้โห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  หมื่นกว่าแล้วเพื่อนๆโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห free spin มาอีก3รอบ บ้าไปแล้ว กี่รอบแล้วไม่รู้เว้ยโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยอู้ โอ้ย โอ้ยเบอร์รี่ว่ะเจว่ะยังไงล่ะ โอ้ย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 โอ้โหวายดอกนี้ได้7ได้ A มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมได้แตงโมมีอะไรอีกไหม ระเบิดว่าไงระเบิดตุ้มยังไง มีอะไรอีกวายมาดอกนี้ได้เคได้เบอร์รี่ระเบิดมาอีกแล้วระเบิดมาอีกแล้วได้77อีกครั้งหนึ่งโอ้ได้ซาลาเปาด้วยระเบิดมาอีกแล้วนะฮะ ลุ้นกันยาวๆเลยครับ Q ว่าไง Q ว่าไงระเบิดอีกรอบหนึ่ง Q ว่าไง Q ไม่มาเหลืออีก2ครั้งยังไงต่อโอ้โอ้ยโอ้ จบกันไปที่ 12,047 บาทโอ้โหกับการหมุน42 บาทเข้า free spin โอ้โหนะฮะเป็น combo ที่ยาวนานมากจริงๆนะครับกินเวลาเกือบ10 นาทีเลย เห็นไหมครับผมบอกแล้วเกม Hip Hop Panda เนี่ยเป็นเกมที่น่าเล่นมากนะครับผม bet แค่40 บาทเองได้มาเป็นหมื่นเพื่อนๆลุ้นง่ายกว่าเกมอื่นเยอะนะครับไม่ต้องซื้อ free spin ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับชอบคลิปนี้คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะอย่าลืมฝากกด Subscribe ให้เสกด้วยนะจ๊ะ